ถ้าอยู่ภาคใต้แล้วอยากสมัคร White Member ต้องทำพรือ อ๋อ อัสสลามุอะลัยกุม
Waalaikumsalam.
มาแต่ไหนนี่
Mari Taning.
มาทำไรนี่
Mari สมัคร White Member นี่
อยู่ที่ใต้ก็สมัครได้ สหกรณ์อิบนุเอาฟทั้งห้าสาขา สาขากระบี่ สาขาควนกาหลง สาขายะลา สาขาละงู และสำนักงานใหญ่สตูล สหกรณ์อิบนุอัฟฟานทั้ง 12 สาขา สาขาปัตตานี สาขานราธิวาส สาขาจะนะ สาขายะหา สาขาสายบุรี สาขายะลา สาขารือเซาะ สาขาเบตง สาขาสุไหงโกลก สาขาโคกโพธิ์ สาขาตันหยงมัส และสำนักงานใหญ่ปัตตานี เอ้า ไหนๆ ก็มาแล้ว เข้าไปทางในไป ไป ไป นี่ ไปทำอะไรมานี่
Wak motor mari Taning lagi ni.
อ๋อ ได้ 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 เดี๋ยวมาอาบน้ำไป ไป
Yo, yo, yo.
อุตส่าห์ฮอได้หมอ พี่น้องสามารถสมัคร White Member ได้ง่ายๆ แล้ววันนี้ที่สหกรณ์อิบนุอัฟฟาน และอิบนุเอาฟ แค่แค่บ้าน มารวมกันสร้างความดีบนวิถีอิสลาม